รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงคิดสักนิดสะกิดใจ
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
อ๋อสวัสดีครับ คือวันนี้จะมาซื้อรองเท้าให้แฟนสักคู่หนึ่งอะครับ
ค่ะ
แต่ว่า ผมจำขนาดไม่ได้อะครับ
อืมเท้าของแฟนคุณนี่ขนาดพอๆกับเท้าฉันไหมคะ
ถ้าจะใช่อะครับ
งั้นเดี๋ยวเข้าไปเอามาให้นะคะ
ครับ
แล้วเอาอะไรเพิ่มไหมคะ
อืม คือว่า ผมก็อยากจะซื้อชุดชั้นในไปฝากแฟนสักชุดหนึ่งอะครับ แต่ว่า จำขนาดไม่ได้อะครับ อ่ะ ไปเลยเหรอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสาระแล้วก็แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตนะครับกับรายการหลักชีวิตครับคุณผู้ชมครับเราคุ้นเคยกันดีนะครับกับคำกล่าวที่ว่าที่ใดมีรักที่นั่นย่อมมีทุกข์เหมือนกับละครข้างต้นนะครับที่ผมคิดว่าเหตุการณ์หลังจากนี้เนี่ยพ่อหนุ่มคนนี้น่าจะทุกข์หนักนะครับเพราะว่าโดนพนักงานขายปารองเท้าใส่แน่นอนนะฮะเพราะว่าไปกวนเขาจริงๆคุณผู้ชมครับพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้นะครับว่ามีความรักที่ไหนย่อมมีความทุกข์ที่นั่นมีรักร้อยก็มีทุกข์ร้อยมีรักหนึ่งก็มีความทุกข์หนึ่งนะครับไม่มีรักเลยก็ไม่มีความทุกข์นะครับทุกข์ที่เกิดจากความรักเป็นทุกข์ที่สร้างความเจ็บปวดอ่อนแอให้กับเราได้อย่างมากมายนะครับถ้าเราไม่มีสติยึดติดถือติดกับสิ่งที่เรียกว่าความรักเราก็จะดวงตามืดบอดจนไม่สามารถมองเห็นความสุขอื่นๆได้เลยนะครับต้องจมอยู่กับความทุกข์ไปเนิ่นนานแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเธอมองทุกมุมของความรักอย่างเข้าใจ แล้วก็นำมุมมองของเธอนั้นช่วยให้หลายๆคนเปิดใจมองความรักในแง่มุมใหม่ แล้วก็หันมาใช้ชีวิตที่มีความสุขได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เธอได้ฉายาว่ากูรูด้านความรักครับ วันนี้หลักชีวิตนะครับ ยินดีต้อนรับดีเจพี่อ้อยณภาพรไตรวิทย์วารีกุลแห่ง Club Friday ครับ สวัสดีครับพี่อ้อยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
โอ้เป็นเกียรติมาก ขอบคุณที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับที่ที่วันนี้มาพูดคุยกับทางหลักชีวิตนะครับ
อ๋อ ยินดีค่ะยินดีที่คิดถึงกัน ค่ะ ค่ะ
พี่อ้อยครับ เริ่มต้นเดี๋ยวผมถามถึง Club Friday ก่อนดีกว่า
ค่ะ ได้เลยค่ะ
นะครับ กี่ปีแล้วครับพี่อ้อยครับ
เก้าปี
เก้าปี
เก้าปีแล้ว คุยเรื่องความรักมาได้ตั้งเก้าปีเป็นเรื่องที่ตัวเองยังมหัศจรรย์ใจอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยเราตอบปัญหาความรักกันมาได้ถึงเก้าปีแล้วเลยหรือ
ครับ ครับ
ค่ะ
จากปีแรกจนถึงปัจจุบันล่าสุดนะครับกระแสตอบรับในปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับพี่อ้อย
ค่ะ ค่ะ มันมากขึ้นจนน่าตกใจ คือที่พี่อ้อยรู้สึกว่ามันมันเกินความคาดหมายคือเราไม่คิดว่ารายการวิทยุเล็กๆสองชั่วโมงในหนึ่งอาทิตย์
ครับ อืม
ทำให้คนรู้จักพี่อ้อยมากกว่าการจัดรายการทุกวันอีกนะ <laughs> เป็นเรื่องที่แปลกมาก
เหรอฮะ รายการทุกวันที่พี่อ้อยจัดก็คือเปิดเพลงใช่ไหมฮะ
คือสี่โมงถึงสองทุ่มเปิดเพลงเป็นดีเจที่คุยกันเรื่องของสิ่งแวดล้อมคุยเรื่องเพลง
อืม
คุยเรื่องของสัพเพเหระทั่วไปอะนะคะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าคนจำ Club Friday ได้มาก ทั้งๆที่ออกอากาศแค่อาทิตย์ละแค่สองชั่วโมงอะ
เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์แล้วแปลกมากนะเพราะว่าถ้าถ้าคนทำรายการทีวีทำรายการวิทยุเนี่ยจะจะจะรู้เลยว่าเอ๊ะถ้าวันหนึ่งสัปดาห์หนึ่งออกวันเดียวแล้วสองชั่วโมงเนี่ยโอกาสที่มันจะคนจำคนรู้สึกติดตาติดใจอืม
มหัศจรรย์มากใช่ ค่ะ ใช่ ความถี่อ่ะ คือเราต้องออกให้ถี่ปรากฏว่า
ครับ
Club Friday ไม่ได้ถี่ แต่คนกลับจำแม่น
ฮะ เป็นเป็นเพราะอะไรครับพี่อ้อย
มันอาจจะเป็นไปได้ว่าความรักเป็นเรื่องที่ทุกคนสัมผัสได้หมดค่ะ
ฮะ
ยากดีมีจน วัยไหน วัยไหนก็ตามที การศึกษาขนาดไหนก็ตามที วุฒิภาวะแบบไหนก็ตามที
อืม
สัมผัสความรักได้หมด
ครับ
และความยากของความรักคือ ความรักอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผลที่สุดในโลกก็ได้นะคะ
อืม
เพราะเหตุผลที่สุดแล้วก็คือก็รัก จบ
ใช่
เหตุผลมันเป็นแค่นั้น
บางคนไม่ใช้เหตุผล
และมันเป็นมันก็เลยทำให้ความรักมันเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งค่ะที่เรามักจะคุยกันเสมอว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอาจใช้ไม่ได้กับเรื่องความรัก
ใช่ไหม <laughs> ครับ
ทั้งที่มันใช้กับเรื่องอื่นได้หมด
อืม ใช่จริง
ใช่ไหมคะเช่นพยายามทำดีแทบตายเอ้ยเขาไม่เลือกเราแฮะ
อืม
หรือคนที่เขาเลือกทำดีได้ไม่เท่าครึ่งเรา
ครับ
ทำไมเขาเลือกคนนั้นนะ
อืม
เพราะความรักเป็นเรื่องไม่มีเหตุผลก็เลยคุยกันได้ยาวเหลือเกินในแต่ละครั้งแต่ละครั้ง
ครับ จุดนี้ทำให้พี่อ้อยหันมาจัดรายการ
ค่ะ
Club Friday ด้วยหรือเปล่าฮะ
คือจริงๆจุดเริ่มต้นเองเนี่ยมาจากงานที่พี่ชอตก่อนเลยค่ะคือตอนนั้นเราทำ
ครับ
Green Wave กันมาอย่างยาวนานแล้วก็จะมีความเปลี่ยนแปลงของวงการวิทยุอย่างหนึ่งจะเริ่มมีรายการวิทยุที่ประกาศตัวว่าคลื่นเราไม่มีดีเจ
อืม
คลื่นเราโฆษณาน้อยคลื่นเราไม่มีคนพูดอะไรมากมาย
ครับ ต้องหาจุดขายไว้อย่างนั้นเถอะ
คุณมีแต่เพลงคุณมีแต่เพลงพี่ชอตจะเป็นคนหนึ่งที่มีความเชื่อว่าเฮ้ยพี่ว่าวิทยุต้องฟังคนคุยกัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นพี่จะลองสวนกระแสพี่ทำทอล์กโชว์
ครับ
วันนั้นวันที่เกิด Club Friday จะเกิดมาใกล้ๆกับแฉแต่เช้าดูเป็นด้านมืดดำขาวชัดเจนมาก
ฮะ <laughs>
ที่ อี เอฟ เอ็ม เขาก็มีแฉแต่เช้าเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
คราวนี้พอมาดูทอล์กโชว์ที่ Green Wave เราจะทอล์กโชว์อะไรกันดี
อืม
ก็กลับมาหาคนฟังของเราก่อน
ครับ
เวลาที่คนฟังฟังรายการประเภท easy listening โทรเข้ามาขอเพลงอย่างเวลาน้องเป้โทรเข้ามาแบบเพี่ครับผมอยากฟังเพลงนี้จังเลยอ่ะมันตรงกับชีวิตจังเลย
ครับผม
ในที่สุดเราจะบวกเรื่องส่วนตัวไปกับเพลงที่เราขอ
อืม
กำลังแอบรักอยู่อะครับ เพลงนี้มันโดนมากเลยไกลแค่ไหนคือใกล้อะ
ครับ อืม
เราก็จะเริ่มถามว่าเราคะแล้วไปแอบรักใครอะคะเนี่ย
ฮะ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นใน Green Wave แทบจะตลอดเวลา
ครับ
เราก็เลยเอาจุดนี้มาทำเป็น Club Friday ซะเลย เพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไปทุกวันศุกร์เราจะคุยเรื่องของความรัก
อืม ครับ
เราจะคุยเรื่องของความรักส่วนบุคคลของแต่ละคนว่าไปเจออะไรกันมาบ้าง
อืม
โดยตั้งชื่อตอนเอาไว้ในแต่ละตอน
ครับ
มันก็เลยเติบโตมาได้ถึงเก้าปีขนาดนี้ค่ะ
คอนเซปต์เหมือนเดิมตั้งแต่ปีแรกที่ออกอากาศ
ใช่ค่ะ
ก็คือในแต่ละศุกร์เนี่ยก็จะมีชื่อตอน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเก้า
เราจะ
ปีก็เหมือนเดิม
เราจะคุยเรื่องของความรักความสัมพันธ์
ครับ
แต่แน่นอนพอมันเติบโตขึ้นมา มันเติบโตมาจนกระทั่งมันเกิดผลิตภัณฑ์ โอท็อป มากมายที่มาจาก Club Friday เช่น เกิดหนังสือ Pocket Book นะคะ
ครับ
เรื่องจริงจาก Club Friday มีคนเศร้ากว่าเราตั้งเยอะอีกหลาย
อืม
ๆ เล่ม รวมไปถึงเริ่มมีเพลง based on true story จาก Club Friday ล่าสุดกลายมาเป็นซีรีส์ที่ยาวนานมาถึงซีซั่นที่สี่
อา ครับอืม ครับ อืม
คือก็เห็นหลาย ๆ คนชอบนั่งฟัง Club Friday แล้วเอาไปแต่งเพลง
ครับ
ก็เลยเอามาทำเพลงเองซะเลย หรือแม้กระทั่งมีคนเขียนบทละครบทหนังเยอะแยะมากมายที่แอบนั่งฟังเรื่องจริงของใคร
อืม
ๆ เพื่อจะเอามาทำเป็นหนังเป็นละคร แต่ก่อนเขาบอกดูละครแล้วย้อนดูตัว ปัจจุบันเอาเรื่องของตัวมาทำเป็นละคร
ครับ
ก็เลยเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อืม พี่อ้อยตอนจัดรายการ หลังจากเสร็จ เสร็จรายการ สอง ชั่วโมงเนี่ยนะ เพราะว่ามีคนโทรเข้ามาเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็รับทราบเหมือนกับเป็น เป็นที่รองรับ เป็นที่ปรึกษาให้เขาเนี่ย
ค่ะ
จบรายการพี่อ้อยรู้สึกไงฮะ รู้สึก โอ้โห เศร้า หดหู่กับ กับคนที่โทรมา
อืม
หรือว่า
ค่ะ
รู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเขาอย่างเงี้ยฮะ
มันทั้งสองแบบในความรู้สึกเดียวกัน แต่ว่าความดีใจที่ได้ช่วยเยอะกว่า
ครับ
คือบางคนนะคะ ชอบคิดว่า เอ้ย พี่ต้องเครียดมากแน่เลย เพราะพี่ไปรับฟังปัญหาของคนอื่นๆ
อืม
บ่อยครั้งที่เรารับฟังปัญหาของคนอื่นๆ แล้วเราจะรู้สึกดีใจที่ปัญหาของเราเล็กนิดเดียว
เออ
หลาย ๆครั้งที่คนนั่งฟัง Club Friday เพียงเพราะว่าอยากรู้ว่าคนอื่นเขาทุกข์เหมือนเราไหม
ครับ
อยากรู้ว่า เฮ้ย ไอ้ความแย่ที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตฉันเนี่ย คนอื่นเคยโดนบ้างไหม แล้วพอไปเจอว่าคนอื่นเจอหนักกว่าอีก
อืม
เราไม่ได้ดีใจที่คนอื่นแย่กว่า
ครับ
แต่เรารู้สึกว่าเรามีพลัง ถ้ารู้ว่าคนอื่นที่แย่กว่าเขายังรอด
อืม
เราก็น่าจะรอดกับเรื่องของเราเช่นเดียวกัน
ครับ
คือพี่ว่ามันเป็นลักษณะอันหนึ่งของการที่รู้ว่าโลกใบนี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องเราเรื่องเดียวเป็นเรื่องใหญ่สุด
อืม
เราเป็นแค่เรื่องเล็กๆบนโลกใบนี้เท่านั้นเอง
ครับ
เออมันเป็นลักษณะนี้มากกว่า เพราะฉะนั้นพี่อ้อยก็เลยจะได้แบบเหมือนปลดปล่อยทุกวันศุกร์อะทุกคนเป็นคนธรรมดาค่ะ เรามีชีวิตของส่วนตัว เรามีเรื่องของปัญหานู้นปัญหานี้
ครับ
แต่พอมานั่งฟังเรื่องของคนอื่นปั๊บเราจะรู้เลยว่าเป็นเราอะโชคดีละ
อืม
ไปเจอแบบสายนั้นจะทำยังไง เจอแบบเนี้ยมันเหนื่อยไหม
ครับ
ดูสิเขายังยิ้มได้เลยยิ้มได้มากกว่าเราอีก
อืม
มันก็เลยกลายเป็นการเสริมสร้างพลังใจให้กันทุกวันศุกร์
ครับ คือไม่ใช่แค่พี่อ้อยที่คุยกับคนที่โทรมาปรึกษาเท่านั้น
ค่ะ
แต่ผู้ฟังทุกคนใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
เหมือนกับเป็นเกราะป้องกัน
ค่ะ
เกราะพร้อมที่จะเจอกับอะไรต่าง
มันเหมือนถึงมีชื่อหนังสือของ Club Friday เล่มนึงคือมีคนเศร้ากว่าเราตั้งเยอะ
ๆ อืม
ค่ะคือไม่ได้ดีใจที่คนอื่นแย่
ครับ
แต่ดีใจที่เราแย่แค่นี้พอละเราน่าจะรอดเหมือนกับที่คนอื่นเขารอดมาแล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
อ่า ทุกสายที่โทรเข้ามา ผมเห็นจะมีอีเมลเข้ามาก่อนด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะมีทั้งอีเมลมีทั้ง เอส เอ็ม เอส มีทั้งการไปฝากไว้ในแฟนเพจ
ครับ
ค่ะ
เอ่อ แต่ละเรื่องเนี่ยพี่อ้อยจะทราบก่อนไหมครับ ถ้า ถ้าเจอกรณีที่แบบโทรเข้ามาแล้วแบบถามสดเลย
อืม
อย่างเงี้ยครับ
ถามสดค่ะทุกอันถามสดเราจะไม่รู้ก่อนถ้าเกิดใครฟัง Club Friday อยู่จะรู้ว่ามันจะเป็นการรับสายต่อสายต่อสายเห็นเร็วสุดก่อนหน้าออกอากาศไม่น่าจะเกินหนึ่งนาที
ครับ อืม อ๋อ
เพราะว่าแน่นอนข้างนอกเขาจะรับสายเพื่อรับประเด็น
ครับ
เป็นแบบนี้แบบนี้เขาก็จะขึ้นมาเลยค่ะสายนี้คุณ A คุณ A มีไปรักคนมีเจ้าของค่ะตอนนี้คบกันมาได้หกปีแล้วค่ะแล้วก็ยังไม่คิดจะเปลี่ยนใจค่ะขึ้นมาปึ้งกันมาโอเค
ครับ อืม ครับ
เรารู้แค่นี้ แล้วก็นั่งฟังเขาเพื่อจะฟังว่าเขาเจออะไรมาทำไมถึงเลือกรักคนมีเจ้าของทำไมอดทนมาได้ถึงหกปี
อืม อืม
แล้วก็ฟังกันไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ อืม พี่อ้อยมีสูตรสำเร็จที่ ที่จะให้เขาแก้ปัญหาไหมครับ เพราะว่าเรื่องของความรักเนี่ยผมว่ารูปแบบของมันเนี่ยคงมีไม่มาก
ค่ะ
อะแอบรัก
ใช่ใช่
เขาไม่รักเรา หรือรักฝ่ายเดียว
รัก
อะแบบอะไรประมาณนี้เออประมาณเนี้ยครับ
รักเราไม่เท่ากัน อ่าประมาณนี้
พี่อ้อยมีสูตรสำเร็จที่จะบอกเขาแต่ละสายไหมครับ
ค่ะ พี่ว่าความรักใช้สูตรแทบไม่ได้เลยนะ
อืม
ไม่ใช้สูตรก็ไม่ได้อีก
อา
เพราะนั้นสูตรเดียวของการทำงานใน Club Friday คือพี่มีความรู้สึกว่าต้องคิดก่อนว่าความทุกข์เกิดขึ้นกับทุกคนในโลก ความทุกข์เป็นมรดกที่เราต้องรับมาโดยที่เราเลือกไม่ได้ด้วยว่าฉันขอรับเรื่องนั้นได้ไหมอ่ะฉันเอาเรื่องที่เบากว่านี้หน่อยได้ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทีที่คนที่เจอปัญหาแล้วมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยใครๆก็โดน
อืม ครับ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายอมรับพี่พี่ถือว่าอันนี้เราแก้ปัญหาของเราได้ครึ่งหนึ่งละ
ครับ
เพราะฉะนั้นหลักสูตรง่ายๆสุดคือเอานะทุกคนมีทุกข์
อืม
โลกนี้มีทั้งมุมที่สวยที่สุดกับมุมที่น่าหมั่นไส้น่ารำคาญและทุกข์ทรมานที่สุดเพียงแต่ว่าในแต่ละช่วงเวลา
เออ ครับ
เราได้ได้หันมุมไหนของโลกเข้าสู่เรา มันอาจจะเป็นมุมที่กำลังหวานที่สุดก็ได้ใช่ไหมคะเป้ก็ยังหวานอยู่ตอนนี้อ่าอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นมุมที่แบบเฮ้ยตอนนี้มุมนี้ทรมานนะเฮ้ยมันแย่มันทรมานอะ
อืม ครับ อา <laughs> อืม ครับ
ยอมรับกับตรงนั้นให้ได้ก่อนเพราะว่าหลักสูตรง่ายสุดคือหนึ่งบางทีเรายอมรับไม่ค่อยไหว
อา
แล้วเราชอบตั้งคำถามที่ตอบยากมากว่าทำไม ทำไมต้องเกิดขึ้นกับเราพี่ก็จะถามว่าอ่าไหนชี้ซิถ้าไม่เกิดขึ้นกับเราจะให้เกิดขึ้นกับใครน้องชี้ได้ไหมล่ะ
อืม อืม อืม
ก็ชี้ไม่ได้อยู่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นโอเคเมื่อเกิดขึ้นกับเราแล้วไงต่อ ตรงนั้นมากกว่าคือสิ่งที่เราต้องคิดค่ะ
อืม มีกรณีไหนที่พี่อ้อยรู้สึกว่า คือ คือปกติ Club Friday จะเศร้า
ค่ะ อืม
มีเคสไหนที่แบบฟังแล้วรู้สึก โอ้โฮ ประทับใจในความรักของเขา ชื่นชม อย่างเงี้ยครับ
ใช่พี่ว่ามันมีมัน Club Friday มันไม่ได้มีแต่มุมเศร้าอย่างเดียวนะคะแต่ต้องยอมรับ
อืม
จิตวิทยาข้อหนึ่งเวลามีความสุขเราไม่ค่อยเล่าให้คนอื่นฟังกลัวเขาหมั่นไส้
ครับ อืม
แต่ถ้ามันมีความทุกข์ปั๊บเราอยากจะหาเพื่อนร่วมทุกข์พี่ฟังหนูหน่อยสิหนูแย่มากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นบางทีเราเราพูดถึง
ครับ อืม
Club Friday ปั๊บมันเลยกลายเป็นโลโก้แห่งความเศร้าสะเทือนใจจริงๆมันไม่นะ
อืม ครับ
ในนั้นมันซ่อนซึ่งความรักอะไรต่อมีอะไรไว้อีกมากมายความรักของคนบางคู่ คือแอบรักกันมา สิบหก สิบเจ็ด ปีอะ
อืม
โลกหมุนให้แต่ละคนต่างไปมีชีวิตครอบครัวของตัวเอง แล้วมันก็ไปไม่รอด และพอวันหนึ่งมันกลับมาเจอกันในงานเลี้ยงรุ่น
อา
ความรู้สึกเก่าๆมันกลับมา
ครับ
แต่ทุกคนทำอย่างถูกต้อง
อืม
ทุกคนไม่ได้คบซ้อน ทุกคนจบกับชีวิตคู่ของตัวเองแล้ว และพอมาเริ่มรักเริ่มต้นรักกัน มันทำให้รู้สึกเลยว่าเออเวลาที่ความรักมันเริ่มต้นอย่างถูกต้อง
ครับ
ชีวิตอย่างน้อยที่สุดมันก็น่าจะเดินทางไปอย่างปกติ มากกว่าชีวิตที่บอกว่าเออพี่คะหนูไปรักคนมีเจ้าของค่ะ แต่หนูก็มีแฟนแล้วนะคะ
อืม
พอมันเริ่มต้นจากความผิดปกติ
ครับ
ไม่มีวันที่มันจะเดินหน้าไปอย่างปกติอ่ะ อ่าแบบนั้นมากกว่า เพราะนั้นมันมีเยอะมากค่ะ ที่เป็นความรักที่ พี่แอบชื่นใจ
อืม
พี่แอบชื่นชม
ครับ
และมันจะเป็นส่วนใหญ่มักจะเป็นสิ่งที่ทำให้พี่น้ำตาไหลทุกครั้ง และเรื่องของความรักมันไม่ได้เป็นเฉพาะหญิงชายอย่างเดียว
ครับ
ยังมีเรื่องหนึ่งที่พี่ให้ฟังแล้วน้ำตาซึมคือมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งโทรเข้ามาใน Club Friday เขาบอกว่าความรักของหนูไม่ใช่เป็นเรื่องแฟนนะพี่ หนูเป็นคนที่สุขภาพไม่แข็งแรง มีปัญหาเรื่องของเลือด
ครับ
หนูอยู่กับแม่ทุกวัน ไปเรียนอย่างพี่ๆไม่ได้ หนูไม่สามารถทำให้พ่อแม่ประสบความสำเร็จว่าหนูรับปริญญาได้ มันก็เลยทำให้หนูมีความเครียดกับตัวเอง
อืม
คือเวลาที่แม่ทำอะไรให้ เรากลับกล้าวก้าวร้าวใส่ เพราะว่าเราเองมีมุมที่รู้สึกว่าใช้สิฉันมันแย่ใช่สิฉันอายุแค่นี้เองทำไมต้องให้แม่มาลำบากขนาดนี้
อืม ครับ อืม
เวลาพูดจากับแม่ก็พูดไม่ดี แต่ตอนกลางคืนตอนแม่นอนปั๊บน้องจะก้มลงกราบเท้าแม่ทุกคืน
อืม
วันนั้นพอดีว่า Club Friday เราแจกแพ็กเกจไปเที่ยว
ครับ
น้องแอบโทรเข้ามา แล้วน้องบอกว่าหนูอยากขอโทษแม่นะพี่ แต่ว่าหนูพูดต่อหน้าไม่ได้จริงๆทำไมอะหนูลองไปพูดดู
อืม
แม่อยากจะได้ยินคำดีๆจากหนูหนูทำไม่ได้พี่หนูทำไม่ได้
อืม
งั้น พี่ให้แพ็กเกจหนูไปเที่ยว
ครับ
เออ แล้วเดี๋ยวพี่จะเอาเสียงทั้งหมดที่หนูออกอากาศวันนี้ไปให้แม่ฟัง
อืม
ไม่ได้พี่ไม่เอาหนูเขิน เอานะทำไปเหอะหนูไปเปิดให้แม่ฟังแล้วหนูจะไปที่ไหนก็ได้หนูจะไปเขินที่อื่นก็ได้
ครับ
ปรากฏน้องเขาทำแล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคุณแม่ก็จะแบบคุณแม่ดีใจคุณแม่ร้องไห้ร้องห่มร้องไห้
ครับ อืม
มีวันหนึ่งที่เรามีงานแถลงข่าวหนังสือ Club Friday คุณแม่พาลูกสาวมาด้วย
ครับ
บางทีคนเรามันเป็นแค่เส้นบางๆ แค่กล้ากับไม่กล้าค่ะ
ครับ
ปัจจุบันนี้ความรักของทั้งแม่และลูกสาวจะแสดงออกคือรู้สึกอย่างไร แสดงออกให้เต็มร้อย
อืม
ไม่ใช่ว่ารู้สึกต่อแม่แต่ไปพูดจาไม่ดีต่อแม่เพราะคิดว่าตัวเองแย่ที่ทำให้แม่ต้องมานั่งเสียใจ
ครับ
ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออเนื้อบางทีคนเรามันแค่นี้จริง ๆ เราเป็นแค่รายการวิทยุรายการเล็กๆรายการหนึ่งที่ทำให้คนสองคนในบ้านเดียวกัน หันหน้าเข้าหากันได้มากขึ้น
ครับ
คือพี่จะชื่นใจกับการเป็นมุมนี้มาก ๆ ของการทำงานวิทยุ
อืม ครับ แต่ละคนที่มาปรึกษาพี่อ้อยครับ อ่า พี่อ้อยคิดว่าเขา เขาได้อะไรหลังจากที่ได้คุยกับพี่อ้อย แล้วก็วางสายไป
พี่ว่าเขาคาดหวังอย่างเดียวค่ะ ปัจจุบันนี้เรามีเบอร์โทรศัพท์มากมายในโทรศัพท์มือถือของเราเมมเบอร์เป็นพันเลย
ครับ
เวลามีปัญหาไม่รู้โทรหาใครดี
อืม
โทรหาคนนี้อืมตอนนี้ก็เพิ่งแต่งงานนะอย่าไปโทรหาเขาเลย
ครับ
คนนี้วุ่นวายกับเรื่องลูกเรื่องสามีอยู่อย่าไปยุ่งเขาเลยเอออันนี้คงเครียดเรื่องงานของเขาอยู่
ครับ
สรุปแล้วฉันโทรหาใครดี ยุคนี้เลยเป็นยุคที่กำพร้าคนฟัง ใครจะฟังฉันนะ
อืม ครับ
จริงๆ Club Friday เก่งสุดคือฟังค่ะ อย่างน้อยมีพี่อ้อยพี่ฉอดอะโทรมาโทรมาเพื่อจะบอกว่าตอนนี้หนูแย่ที่สุดตอนนี้หนูไม่มีความสุขพี่คะปัญหาหนูมันไร้สาระนะ ก็จะบอกไปว่าไม่มีปัญหาไหนไร้สาระ
อืม
ถ้าปัญหานั้นทำร้ายจิตใจเราได้ เพราะฉะนั้นบางทีมันแค่นี้เองค่ะเขาอยากได้คนที่ฟังเขา
อืม ครับ
อยากได้คนที่ช่วยบอกหน่อยว่าหนูตัดสินใจถูกใช่ไหม หลายครั้ง Club Friday ไม่ใช่คำตอบแต่ Club Friday คือสิ่งที่ช่วยบอกหน่อยว่าคำตอบที่เขาตั้งไว้ในใจคือคำตอบที่ถูกต้องใช่ไหม
อืม ครับ
เหมือนเราอยากดูหนังเรื่องหนึ่ง แล้วก็แบบว่าเฮ้ยมันหนุกจริงเปล่าอ่ะ ถ้าเกิดพี่อ้อยบอกว่าเฮ้ยหนุกหนุกหนุกไปดูเลยโอเคเย็นนี้ฉันดูเลย
อืม ครับ
กับอีกประเภทหนึ่งโอ้ยพี่ว่าเสียตังค์เอาล่ะพี่งั้นหนูเอาไว้สักอาทิตย์หน้าหรือไว้ว่างที่สุดก่อนค่อยไปดูบางทีมันเป็นแค่นั้น
อืม ครับ
เขาต้องการหาคนที่ช่วย confirm หน่อยสิว่า หนูคิดไม่ผิดใช่ไหมพี่ประมาณนี้มากกว่าค่ะ
อืม แล้วถ้ากรณีที่เขา พูดคุยมาแล้วแบบพี่อ้อยแล้วแบบรู้สึกว่าแบบเอ๊ะทำไมคิดแบบนี้คิดแบบนี้ไม่ไม่น่าจะเจอทางออกจะเจอทางตันอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เขากำลังหลงอยู่หรือว่าอาจจะยังไม่ทราบเนี่ยฮะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้พี่อ้อยแนะนำยังไงฮะแนะนำว่าควรจะทำหนึ่งสองสาม
ต้อง ต้องพูดตรงพูดตรงก่อนหลายครั้งที่คำตอบของพี่อ้อยคือคำถามที่ย้อนกลับไปมีเยอะนะคะที่พี่อ้อยมักจะเอ่ยถึงเรื่องของการรักคนมีเจ้าของเพราะว่าณยุคนี้ต้องยอมรับว่าเราถือสาเรื่องการมีเจ้าของน้อยลงมาก
อ๋อพูดตรง อืม อืม
แต่ก่อนเวลาที่เราใช้คำว่าแอบรักคนมีเจ้าของต้องมีคำว่าแอบเอาไว้รู้สึกผิดนิดนึง
อืม
แอบอ่ะพี่อายอ่ะแต่ยุคนี้สามารถพูดกันออกหน้าไมค์ว่าอ๋อหนูชอบเขาพี่แต่เขามีแฟนแล้วนะหนูก็มีแฟนแล้ว <coughs> พี่จะรู้สึกว่า อ้าว
อืม
คือในใจแอบคิดว่าไม่รู้สึกผิดหรือ
ครับ อา
แต่เสียงเขาไม่รู้สึกผิดจริงๆเพราะเขารู้สึกว่าก็แฟนหนูไม่มีเวลาให้ มันกลายเป็นเหตุผล ดีๆสำหรับการทำเรื่องแย่ๆของเรา
อืม ครับ
พี่ก็จะมักพูดเสมอว่าแล้วเวลาที่เขาไม่มีเวลาให้ทำไมไม่ไปแก้ที่เวลาก่อนนะ
อืม
หนูดันไปแก้ที่การนอกใจอ่ะ
ครับ
หนูดันไปแก้โดยการเพิ่มจำนวนปัญหาให้หนักขึ้นไปอีก แล้ววันหนึ่งถ้าเกิดหนูจะไปว่าเขาหนูก็ว่าไม่เต็มปากจะไปบอกว่าแฟนไม่มีเวลาให้เขาก็ถามว่าแล้วเธอนอกใจทำไม
อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแบบนี้มันเกิดจากการถามกลับ
ครับ
หรือบางคนบอกว่าพี่คะหนูรักคนมีเจ้าของอ้าวเขามีเจ้าของแล้วว่าแต่เขาบอกว่าเขาทะเลาะกันอยู่พี่ก็จะถามว่า คนเราอยากได้แฟนเพิ่มจะบอกไหมว่ารักแฟนเดิมมาก
อืมก็คงไม่บอก <chuckles>
พี่ว่าไม่เออเขาก็ต้องบอกว่ากำลังมีปัญหากัน
เออ
รอหน่อยนะ
ครับ
แล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องไปอยู่ในเงื่อนไขนี้น้องจะค้นพบว่าพี่ทำไมเขาไม่เห็นเลิกกันเลยอะ อ้าวก็เขาบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าเขามีแฟนแล้ว
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นตัวสำรองอย่างเต็มใจไม่มีใครเลือกน้องเป็นตัวจริง
อืม
ก็ในเมื่อซ้ายก็มีขวาก็มีให้เห็นอยู่ได้นี่
ครับ
เราจะเลือกทำไม เรื่องอย่างเงี้ยมันเป็นคำถามที่ถามกลับเข้าไปอะค่ะเพราะฉะนั้นคนเราไม่ได้มาเชื่อพี่อ้อยพี่ฉอดหรอกว่าทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม
หลายคนอาจจะไม่เชื่อเลยสักข้อก็ได้
ครับ
แต่พี่อ้อยเชื่อว่าเขาฉุกคิด
อืมถือว่าสำเร็จแล้ว
อ่าพี่ว่าสำเร็จแล้วสักนิดนึงคนเรานะคะแค่รู้สึกผิด
อา ครับ
มันก็เป็นขั้นตอนแรกของการจะทำในสิ่งที่ถูก
อืม
และขั้นตอนต่อไปคือพี่จะถามว่าเรารู้สึกผิดแล้วน้องทำไงต่อ
ครับ
หนูรู้สึกผิดนะคะที่หนูเข้าไปแทรกกลางครอบครัวเขาแล้วหนูทำไงต่อคะ เราก็มีครอบครัวเราพี่อ้อยว่าไม่มีพ่อแม่ที่ไหนเลี้ยงลูกขึ้นมาแล้วบอกว่าโตขึ้นเป็นกิ๊กนะลูก
อืม ครับ
พี่ว่าไม่มีทาง
อืม
ทุกคนอยากให้ลูกมีความสุขและมีความภาคภูมิใจที่ไม่ได้แย่งของของใคร เนี่ยเราก็จะพูดไปแค่นี้แต่พี่ไม่ได้บอกว่าน้องต้องหยุดน้องต้องเลิกเพราะถ้าเขาทำได้เขาทำแล้ว
อืม อืม
แต่ที่เขาโทรเข้ามาหาเพียงเพื่อว่าพี่ว่ามันมีวิธีอื่นอีกไหมคะที่จะสามารถทำให้หนูอยู่ตรงนั้นได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันเป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่า
อืมพี่อ้อยเวลาเวลาพูดคุยเนี่ยผมจะ
ค่ะ ค่ะ
พี่อ้อยเนี่ยจะมีคำที่แบบ
อ๋อ
แบบโอ้พี่อ้อยคิดได้ยังไงอ่ะคือแบบ
พี่ก็งงว่าพี่คิดได้นึกไม่ออกไหม
เออเป็นเป็นคำที่แบบมันเหมือนมันไหลออกมาแล้วเออแล้วมันโดนอ่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
พี่พี่พี่อ้อยคำพวกนั้นเป็นคำคม
อืม
มันมันมามาจากไหนครับอืม
มันมาอย่างไร คือเชื่อไหมคะว่าคำถามนี้เป็นคำที่ตอบยากมากเพราะว่าพี่ก็พยายามหาคำตอบเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไร อ่ะอาจจะที่พยายามประมวลแล้วกันนะคะอาจจะเป็นคนชอบภาษาไทย
อ่าอ่าฮะ อ่า
ชอบความคล้องจอง
ครับ
เป็นคนเขียนหนังสือด้วยค่ะและมีความรู้สึกว่าคำคล้องจองมันอยู่ในใจเราได้มากกว่าคำที่เราพูดไปเรื่อยๆเช่นบางคนสมมติพี่บอกว่าเฮ้ยอย่าอดทนเลยน้องไม่ไหวหรอกอดทนไปก็เท่านั้นแหละอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เห็นว่าเราอดทนแล้วจะยังไงกับการที่พี่พูดว่าอย่าอดทนเพื่อใครจนใจร้ายต่อตัวเองนะ
อืม อันนี้คือมามาแบบ
ที่ว่าพอมันเป็นประโยคที่มันพูดมาปั๊บนึงที่ว่าเออว่ะฉันใจร้ายกับตัวเองอยู่เปล่า
ได้ยิน ฮะ
หรือว่าบางทีแบบว่าเฮ้ย ถ้าขาดเราเขาอยู่สบายขาดเขาน้องต้องไม่ตายเหมือนกัน คือพี่ว่ามันมีพลังมากกว่าที่จะแบบว่า เอ้ยเขาไม่มีเราเขาโอเคเนี่ยมันแบบ
อืมอืมอืม
เออภาษาไทยมันเป็นภาษาที่มีเสน่ห์มากนะคะมันมีภาษาที่มันทรงพลังมากอ่ะ
ครับ
พี่ก็เลยรู้สึกว่าไอ้คำเหล่านี้มันมาเพื่อจะบอกทุกคนและบอกตัวเองด้วย ยุคนี้เป็นแบบนี้จริงๆ
อืม
พี่คะเขามีคนใหม่ไปเป็น ห้าหก ปีแล้วน้องยังนั่งทุกข์ทรมานกับเรื่องเดิมๆ เออเพราะฉะนั้นขาดเราเขาสบายแล้ว ขาดเขาน้องต้องไม่ตายเหมือนกันมันเป็นพลังของประโยคมั้งคะที่เรื่องความรู้สึกความรู้สึกว่าเวลาที่เอาประโยคเหล่านี้มาบอกตัวเอง
ครับ อืม
มันจะทำให้เราหนักแน่นขึ้นกับความรู้สึกมันจะมีสติมากขึ้นเพราะฉะนั้นตอบยากจริงๆค่ะมันอาจจะมาจากการที่ฟังคนอื่นมาด้วยสังเกตอ่านหนังสือมันประมวลกันมาทั้งหมด
ครับ อา อืมตอนเด็กๆชอบชอบแต่งกลอนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าครับ
พี่ <laughs> ชอบเขียนหนังสือด้วยค่ะแต่งกลอนยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ค่ะ
ฮะ
แต่ว่าเป็นคนชอบเรื่องความรักความสัมพันธ์มาแต่ไหนแต่ไรนะ
อ๋อ
มันสนุกกับความสัมพันธ์ของคนสองคนเห็นคนสองคนนี้รักกันเราอยากรู้จังเลยว่าคนรักกันคู่นี้เคยทะเลาะกันเรื่องอะไรอะ
อืม
แต่แล้วดูเหมือนหาเหมือนเหมือนหาเรื่องเนาะ <laughs> คืออยากรู้ว่าคนที่รักกันขนาดเนี้ยมันต้องมีนะบางวันที่เขาไม่ถูกใจกันอะเขาไม่ถูกใจกันเรื่องอะไรหรือแม้แต่เพื่อนด้วยซ้ำทำไมเราสนิทกับเพื่อนคนนี้มากกว่าอีกคนนึง
ครับ อืม ครับ
มันต้องมีอะไรในนั้นอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าชอบสังเกตค่ะ
ครับ อืมก็ทั้งหมดที่เราพูดออกมาก็เกิดจากการสังเกตการประมวลการอ่านการเก็บข้อมูลของเรา
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าอยากอันนี้ฟังไว้เป็นเป็นแบบแบบอย่างที่ดีนะครับว่าถ้าถ้าเราอยากจะมีความรู้เราจะพูดอะไรที่มันฟังดูแล้วมีหลักการเนี่ยคือต้อง
<laughs> ค่ะ
ต้องต้องเป็นคนชอบฟังก่อนลำดับแรกใช่ไหมแล้วก็ชอบอ่านชอบศึกษา
ค่ะ ใช่ ค่ะอีกอันหนึ่งที่เรามักจะขาดการฟังคือการฟังตัวเอง
อืม
พี่มีความรู้สึกอย่างนั้นบางที ชอบมีคนที่บ่นว่ามันเหนื่อยมากค่ะพี่แต่ไม่รู้หนูหนูไม่รู้หนูเหนื่อยเรื่องอะไรอะเอ้ยช่วงนี้เหงามากอะไม่รู้ทำไมอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
แปลว่าหนึ่งเราอาจจะอ่อนการฟังตัวเองเนาะ
อืม
เราชอบเหงาแล้วพยายามหาวิธีแก้เหงา
ครับ
ทั้งๆที่ลืมไปว่าช่วงที่เราเหงาที่สุดคือช่วงที่คุยกับตัวเองได้ง่ายที่สุด
อืม
ขับรถกลับบ้านเฮ้ยมันเป็นอะไรวะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเพราะงานป่ะเฮ้ยหรือว่าฉันแอบชอบใครแล้วเขาดูเหมือนไม่ค่อยใส่ใจฉัน
ครับ ครับ
การสื่อสารกับตัวเองบ่อยๆเราจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นก่อนจะไปเข้าใจคนอื่นๆบ่อยครั้งที่เหงาปั๊บหาคนคุยสุดฤทธิ์เลยอะโทรหาเพื่อนโทรหาอะไรแล้วพอวางสายปั๊บเหงาเท่าเดิม
อืม
เพราะเรายังไม่ได้แก้ความเหงาของเราที่ตัวเราเลยค่ะ
ครับผม โอ้ จริง ๆ เรื่องของ Club Friday นี่คุยกันยาวนะเพราะ
ยาวมากจริงๆ
เก้า ปีอะ
ถูกค่ะแล้วพี่ก็เชื่อว่ายังคุยกันได้อีกเพลงรักเกิดขึ้นมาในโลกก่อนเราเกิดอีก
ใช่ไหมครับ ครับ
ทำไมวันนี้เรายังฟังเพลงรักกันอยู่
อืม แล้วอินด้วยนะ
อืม ถูก
ถึงแม้ว่าบางเรื่องเนี่ยอกหัก
<laughs> ค่ะ
แต่ตอนนี้ผมไม่ได้อกหัก แต่ฟังแล้วมันก็ อื้อฮือ มันก็ใช่อะ มันก็รู้สึกโดนอะ
เราจำได้ว่าครั้งหนึ่งตอนที่มันเจ็บขนาดเนี้ยฉันเหมือนเพลงนี้เลยอะไรเงี้ยมันมีค่ะ
<chuckles> เออ ครับ อ่า พอใจมากแค่ไหนครับกับ Club Friday เก้า ปี
พอใจเกินกว่าที่ตัวเองตั้งใจและคาดหวังนะคะ
ครับ
มันเลยยิ่งกลับมากลายเป็นความกดดันว่าตอนนี้ทุกคนรู้สึกว่าวันศุกร์อยากฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม ครับ
อย่างเวลาที่ตั้งชื่อตอนไปเนี่ยรู้เลยว่าทุกคนจะรู้สึกยังไงเช่นใกล้เท่าไหร่ก็ยังไกลเท่าเดิมอย่างเงี้ยทุกคนจะรู้เลยว่าเออฉันเคยเป็นอยู่ใกล้คนที่ฉันชอบจังเลยอะแต่ทำไมเขามองข้ามหัวข้ามไปข้ามมาข้ามไปข้ามมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในแต่ละศุกร์ก็คือหนึ่งวันนี้เราจะทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดบางทีการเป็นคนฟังเราต้องทำใจให้ว่างที่สุดอย่าเพิ่งอคติ
อืม ครับ ครับ
อย่าเพิ่งมีทัศนคติที่ไม่ดีพอเห็นคนที่เขาโทรเข้ามาปั๊บนึงเอ้ยเขาไปแย่งคนอื่นมาอย่าเพิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่คุยฉันไม่คุยมันคงไม่ใช่
อืม
เมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลยว่าหลักการของพี่อ้อยคืออันหนึ่งคือเราอยู่ข้างเดียวกันนะแต่พี่ไม่เข้าข้าง
อืม
เราอยู่ข้างเดียวกันคือพี่เข้าใจได้ว่าความรักบางทีมันไม่ได้ใช้เหตุผลน่ะ
ครับ
คนที่ควรรักก็ไม่ไปรักดันไปรักคนที่ไม่เห็นน่ารักมากพอเพราะนั้นไม่เป็นไรพี่อยู่ข้างเดียวกันแต่พี่ไม่เข้าข้างถ้าน้องทำผิดพี่จะบอกว่ามันไม่ได้หรอก
อืม
น้องคิดถึงใจของตัวเองเยอะไปจนลืมคิดถึงใจคนอื่นก็ต้องบอกกันตรงๆเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นความคาดหวังกับตัวเองว่าเราต้องตั้งใจทำ
ครับ อืม
Club Friday ให้ทุกคนได้ประโยชน์จากเรื่องนี้สูงสุด
อืม
ค่ะ
อันนี้ในส่วนผู้ฟัง ในส่วนของตัวพี่อ้อยเองล่ะครับ พี่อ้อยคิดว่าจากการที่จัด
ค่ะ
Club Friday มา เก้า ปี แล้วก็ได้พูดคุยกับหลากหลายชีวิตมากเลย
ค่ะ ค่ะ
พี่อ้อยได้อะไรบ้าง
พี่ พี่ว่าจริงๆแล้วชีวิตพี่อ้อยเป็นเป็นมักจะพูดกับตัวเองและบอกกับหลายๆคนว่าเป็นผู้หญิงต้นทุนต่ำคำว่าผู้หญิงต้นทุนต่ำคือพี่อ้อยไม่คิดว่าตัวเองจะมาได้อยู่ถึงขนาดนี้นะคะจากชีวิตครอบครัวที่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์มากมายคุณพ่อคุณแม่ก็ปากกัดตีนถีบพวกเราครอบครัวลุยกันมา
อืม ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งเราได้มาทำงานที่เรารักแบบมีคนจ้างให้ทำงานที่เรารัก
อืม
แล้วในวันนี้สิ่งที่เป็นผ่านจุดคุ้มทุนของพี่อ้อยไปแล้วต่อจากนี้มันคือส่วนที่มันเป็นกำไร
ครับ
และกำไรนี้พี่จะส่งกลับไปยังหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้พี่อ้อยมาถึงจุดนี้ได้
อืม
บางคนเป็นคนฟังซึ่งส่งเข้ามาแค่ว่าวันนี้เป็นวันเกิดหนูหนูไม่ได้คำอวยพรจากใครเลยพี่
ครับ
พี่อ้อยรู้สึกว่าเรื่องนี้คือเรื่องใหญ่ พี่จะโทรกลับไปไม่ว่าเขาจะอยากได้ยินเสียงพี่หรือเปล่า
อืม
ในเมื่อส่งข้อความมาพี่บอกว่าพี่เห็นแล้วนะวันนี้วันเกิดหนู
ครับ
พี่โทรมา Happy Birthday ไม่ว่าเขาจะมีความสุขน้อยๆหรือความสุขมากๆจากการที่พี่โทรกลับไปพี่ถือว่า
อืม
พี่ได้ทำให้ เพราะว่าพี่ถึงจุดคุ้มทุนแล้ว
ครับ
มันเป็นความสุขใจและภูมิใจกับการทำงานวิทยุมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามากกว่า
อืมครับ
ค่ะ
คำถามสุดท้ายครับพี่อ้อยแต่เดี๋ยวเรายังมีคุยกับพี่อ้อยอีกตอนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
คำถามสุดท้ายสำหรับวันนี้ พี่อ้อยคิดว่าใน ในมุมมองความรักพี่อ้อยเองเนี่ย
ค่ะ
ความรักคืออะไรฮะพี่อ้อย
ความรักเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนที่สุดในโลก จริงๆค่ะต่อให้เราทำ Club Friday และเชื่อในรักนิรันดร์นะพี่เชื่อว่ารักนิรันดร์มีจริงไหมมีบางคู่นะเนี่ยต่อให้ความคนรักตายจากไปแล้วความรักยังอยู่ในใจอยู่เลย
อืม
แต่ความรักมันเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนที่สุดในโลกเพราะไม่รู้ว่าเราจะหมดอายุรักหรือหมดอายุไขต่อกันก่อน บางคู่รักกันมากโรคภัยไข้เจ็บทำให้คนสองคนไม่สามารถอยู่ต่อไปด้วยกันได้
ครับ
นั่นคือหมดอายุไข กับบางคนยังแข็งแรงดีทั้งคู่แต่หมดอายุรัก เมื่อวานรักก็รักจริงวันที่ทิ้งก็ทิ้งจริงค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราไปยึดมั่นกับอะไรมากๆเช่นพี่คะเขาเคยสัญญาว่าเขาจะอยู่กับหนูตลอดไปแต่ตอนนี้เขามีคนอื่น ค่ะนี่แหละคือโลกมันหมุนไปแล้วเพราะฉะนั้นเราทำได้แค่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทำวันนี้อย่างดีที่สุด
ครับ
แย่ที่สุดในอนาคตเราไม่ได้รักกับคนคนนี้แต่เราน่าจะยังอยู่ในความทรงจำที่ดีของกันและกัน
อืม
มันทำได้แค่นี้จริงๆเพราะฉะนั้นไอ้คำถามประเภทพี่คะรักแท้มีจริงไหมแล้วทำยังไงหนูถึงจะได้รักแท้เป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบค่ะ รักแท้มีจริงไหมพี่ว่ามีแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดกับเราหรือเปล่า
อืม
ข้างหน้าเขาจะรักหนูไหมพี่ไม่รู้แต่ที่มั่นใจคือถ้าวันนี้ยังรักกันอยู่ทำทุกอย่างอย่างดีที่สุด
ครับ
เผื่อข้างหน้าเราจะได้ยังอยู่ในความทรงจำที่ดีของกันและกัน ค่ะ
มา บาดใจฮะ
<laughs> แอบน้ำตาคลอแล้วเนี่ย
<laughs> จริงๆยังมีอีกหลายคำถามมากนะฮะที่ที่อยากจะพูดคุยกับพี่อ้อยนะครับ
<laughs> ค่ะ
เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องของภูมิหลังที่พี่อ้อยมีพี่อ้อยเกริ่นมานะ
ค่ะค่ะ
จริงๆผมอยากรู้มากเลยว่า อืม พี่อ้อยเป็นกูรูด้านความรักแบบนี้เนี่ย มีปัญหากับตัวเองบ้างหรือเปล่า
อู้มากมายพี่เป็นคนธรรมดาค่ะ
<laughs> เดี๋ยวตอบในตอนหน้า
<laughs> ได้เลยค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับ ความรักคือสิ่งที่จะช่วยจรรโลงโลกของเราให้สวยงามนะครับ แต่ถ้าเรารักอย่างไม่มีสติ ไม่มีความยับยั้งชั่งใจความรักก็จะกลับมาทำร้ายเราได้เช่นกันนะครับ เรื่องราวดีๆของพี่อ้อยยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ตอนต่อไปคราวหน้าเราจะมาเจาะลึกถึงชีวิตของดีเจพี่อ้อยกันนะครับ ว่าจะสวยหรูเหมือนที่เราคิดไว้หรือไม่นะครับ แล้วก็ชีวิตรักของพี่อ้อยเนี่ยจะแสนสุขเหมือนดั่งเจ้าหญิงในนิทานตอนจบหรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ทางรายการหลักชีวิตต้องขอขอบคุณพี่อ้อยมากๆเลยนะฮะที่มาเล่าเรื่องราวดีๆให้ฟังครับ ขอบพระคุณครับพี่อ้อยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่รู้ผมจะทิ้งท้ายด้วยคำคมจะคมเท่าพี่อ้อยหรือเปล่านะฮะ ว่าความรักของเราเนี่ยนะฮะไม่มีรักใดที่ยิ่งใหญ่ไปกว่ารักของคุณพ่อและคุณแม่
<laughs>
คมพอไหมฮะ
ได้ครับและจริงด้วยค่ะ
<laughs> เอานี้เราทิ้งท้ายกันจริงๆนะฮะด้วยข้อคิดดีๆจาก
ค่ะ
Club Friday ครับ พบกันใหม่ตอนต่อไปกับพี่อ้อยนะครับ และผมหลักชีวิตครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่าหยุดหยิบยื่นความรัก แม้ไม่ได้รับมันตอบ เพราะความรักที่ยิ่งใหญ่ คือไม่เสียใจ แม้ไม่ได้อะไรกลับมา จากรายการวิทยุ Club Friday โดยดีเจพี่อ้อย